เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเข้าพบพันเอกหญิงโชติมา มูลาลิน หัวหน้ากองงานนโยบายและแผนและการข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จังหวัดสุรินทร์ และนายวีรพงษ์ สว่างศิริทรัพย์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และข้อมูลเพื่อการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายเลขานุการ และคณะอนุกรรมการน้ำจังหวัดสุรินทร์ และศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อหารือแนวทางการพัฒนาและบูรณาการแผนงานในพื้นที่ นอกจากนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังได้ร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลโคกตะเคียน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน จัดประชุมประชาคมเวทีหนึ่ง ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อชี้แจงแนวทางและหลักเกณฑ์ การเสนอขอรับงบประมาณในการจัดทำแผนงาน โครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการกำหนดแนวทางพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน การดำเนินงานในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการเสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่นเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าวจากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพรายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่